ตัวที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยทำให้พืชต้านทานความเครียดได้ นอกจากจะดูเรื่องความชื้นนะครับ เรื่องการให้น้ำ การใช้กรดอะมิโนหรือธาตุอาหารที่ช่วยทำให้พืชแข็งแรงขึ้น ทำให้ดอกทุเรียนแข็งแรงขึ้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการทำให้ดอกทุเรียนของเราสามารถพัฒนาต่อได้ ไม่หลุดร่วง ไม่ฟอ ไม่แดง ไม่งัน ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวที่ผมใช้พ่นดอกทุเรียนในระยะ ก็คือระยะที่อากาศแปรปรวน อากาศความชื้นต่ำ แล้วก็พืชจะมีโอกาสในการเกิดความเครียด สี่ ตัวที่ว่าก็คือ หนึ่ง ซิงค์ อี ดี ที เอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สอง ไฮโดรเมส มิกซ์ อี ที ดี เอ เป็นจุลธาตุรวม รวมธาตุอาหารมาหลายตัวนะครับ ตัวนี้ สาม ซูการ์บีท น้ำตาลทางด่วนเซอร์บิทอลนะครับ แล้วก็ สี่ ตัวอะมิโนทุเรียนที่เป็นอะมิโนสกัดจากปลาทูน่าทะเลน้ำลึก มีอะมิโนรวมมากกว่า ยี่สิบ ชนิด สี่ ตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง ช่วยในเรื่องของการทำให้ทุเรียนสามารถนำอาหารไปใช้ได้ทันที ช่วยในการเคลื่อนย้ายพลังงานไปยังกิ่ง ซิงค์จะช่วยเรื่องของการปรับสภาพอากาศ ปรับความสมดุลในต้น ช่วยทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะที่อากาศแปรปรวน อะมิโนจะช่วยสร้างฮอร์โมน การสร้างโปรตีนพัฒนาเนื้อเยื่อได้ดีขึ้น ทำให้ทุเรียนทนทานต่อสภาวะอากาศแล้วก็ มิกซ์ อี ที ดี เอ ช่วยเติมธาตุอาหารที่มีความจำเป็นกับพืชคือจุลธาตุ ซึ่งตัวจุลธาตุจะทำให้ดอกทุเรียนมีความสมบูรณ์เพราะได้รับธาตุอาหารอย่างเพียงพอ ทำให้พัฒนาต่อได้ดอกแข็งแรง ต้านทานต่ออากาศที่มันแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก สี่ ตัวนี้จะเป็น สี่ ตัวหลักที่ผมใช้ในช่วงระยะดอก ก็จะแนะนำขายหน้าร้านอยู่ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆตลอดเวลาใครมาถามว่าจะใช้อะไรฉีดดอกทุเรียนดีนะครับ ที่ทำให้ดอกมันไม่ฟอดอกมันสามารถทนทานต่ออากาศได้นะครับก็อย่างที่บอกไปคือนอกจากเรื่องของการให้น้ำแล้วนะครับ ธาตุอาหารที่ต้านทานความเครียดให้กับทุเรียนก็มีความจำเป็นต่อทุเรียนในการทำให้ทุเรียนทนทานต่อสภาวะอากาศ สำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจปุ๋ยดวงตะวันเพชร ทักไปถามเลยครับ บอกว่าอยากได้ชุดต้านทานความเครียดทุเรียน เดี๋ยวน้องๆจะตอบให้ว่ามีตัวไหนบ้าง ตั้งแต่ดอกจนถึงเก็บเกี่ยว ชุดนี้พ่นได้ยาวๆเลย ก็อาจจะสลับกับปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยธาตุหลักนะครับ อาจจะสลับใช้ถ้าบำรุงดอกก็อาจจะมี สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือถ้าเป็นช่วงลูกก็อาจจะมี สิบห้า ยี่สิบ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวก ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ต้านทานความเครียดให้กับทุเรียนใช้ได้ตั้งแต่ระยะดอกจนถึงระยะเก็บเกี่ยวสอบถามได้ที่เพจปุ๋ยดวงตะวันเพชรแนะนำไว้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ขอบคุณครับ